คุณผู้ชมคะตอนนี้โลกออนไลน์โดยเฉพาะสายแฟร์สายแฟชั่นเนี่ยแห่
ฮะ
เออ
แชร์ภาพนี้นะคะเป็นสินค้ากำไลแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่ง
อืม
Balenciaga แต่ดูแล้วคลับคล้ายคลับคลามันคุ้นๆเหมือนของอุปกรณ์บางอย่างที่บ้าน
อันนี้คือ
อืม
นี่คือกำไลของแบรนด์เขา Balenciaga
อ๋อเฮ้ยเหมือนที่บ้านผมก็มีนะไอ้หน้าตาแบบเนี้ยมี
อ๋อมีด้วยเหรอโอ้พี่มีแบรนด์นี้ด้วยเหรอซื้อมาเท่าไหร่
เป็นสายรัดท่อฮะ10กว่าบาทหน้าตา
อ้าว
เออ
เหมือนกันเลย
ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจำหน่ายในราคา 950 ดอลลาร์นะคะคิดเป็นเงินไทยประมาณ 31,518 บาทนี่
โอ้โห
โอ้ย
ชาวเน็ตไทยมองแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คุ้นๆคล้ายกับอุปกรณ์ที่มันมีอยู่ที่บ้านเราเลยเอาผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูค่ะไปดูที่ร้านวัสดุก่อสร้างมันเป็นเหมือนตัวล็อกสายยางตัวล็อกสาย
เออ อันนี้คลายไหมล่ะ
เออ
ฝักบัวแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่แล้วแค่เปลี่ยนแค่ตัวบิดนิดเดียวเนี่ยโหหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย
เออ
คุณหน่องเจ้าของร้านบอกว่าโอ้พอเห็นแล้วก็ตกใจมันคล้ายกับของที่เราขายที่ร้านนี่มีเต็มเลย
นี่ไง มีวงใหญ่ด้วย
เราก็มองนะคะว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการออกแบบเรื่องดีไซน์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแฟชั่นก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้หรือวัยรุ่นก็ถ้าอยากจะซื้อร้านเจ๊ใส่ก็ได้เช่นเดียวกันเจ๊ก็ยินดีขายให้ถ้าอยากเอาไปใส่ข้อมือไม่อยากเอาไปรัดสายยางแต่คุณผู้ชมคะทั้งนี้ทั้งนั้น
ร้านเจ๊ นี่เจ๊เอาใส่ข้อมือให้ดูด้วย
เจ๊ก็เอาให้ดูนะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันมีหลาย
โอ้โห
เออ
ขนาดหลายไซส์จริงๆที่เจ๊ขายหลายขนาดเพราะว่าสายยางแต่ละข้อสายยางแต่ละแบบมันมีความหนาไม่เท่ากันนี่
เป็นไงล่ะ
นี่ใส่โชว์เลย
สงสัยคุณโป้งพงศพัฒน์จะต้องซื้อมาอันนึงแล้วแน่ๆเลย
เออ
อ๋อ
ถ่ายรูปให้ดูตอนที่เจ๊ใส่ให้ดูด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนก็บอกว่าเรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญาเรื่องแบรนด์สินค้าอันนี้เนี่ยก็ต้องเคารพในการออกแบบของดีไซเนอร์ของแบรนด์เขาอาจจะมองแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันอาจจะออกแนว street fashion มันก็สวยงามไปอีกแบบนึงแต่มันแค่คล้ายกับอุปกรณ์ในการใช้งานเครื่องมือช่างที่บ้านเราเท่านั้นเองมาดูเรื่องของกินกันบ้างดีกว่าเผื่อใครทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วหาผลไม้หวานๆล้างปากกันหน่อยพาไปดูมังคุดถ้าโลละ50
อืม
บาทเนี่ยพอซื้อไหวแต่ถ้าลูกหนึ่ง50 บาทเป็นคุณผู้ชมอ่ะซื้อไหมคะ
โอ้โห เออ
ไม่ซื้อฮะ
ไอ้แพ็คนี้ ทั้งแพ็คเนี่ยไม่ใช่แพ็คละ50นะแพ็คละ250 บาท
ขอดูหน่อยได้ไหมไอ้แพ็คละ 250 อืม
ตกแล้วลูกละ 50 บาท พิกัดตรงนี้อยู่ที่หาดกะตะในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เขาก็โพสต์ให้ดูนะคะในคลิป TikTok เนี่ยตกแล้วลูกละ50 บาทเพราะขายเป็นแพ็คเห็นกลับไปดูที่มังคุดใหม่นะมีปากกาเมจิกเขียนเอาไว้250ของจริงคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูแล้วแล้วก็ไปถามกับแม่ค้าที่ขายของอยู่หน้าหาดเลยคุณธิดาวันบอกว่าโอ้ มังคุดน่ะคือช่วงนี้มันนอกฤดูกาลแล้วราคามันก็ต้องแพงเป็นธรรมดาเพราะว่ามันหายากอีกอย่างภูเก็ตเป็นเกาะมันมีค่าขนส่งแบบนี้ขายที่นี่มา3 ปีไม่เห็นจะมีลูกค้ามาว่าอะไรเลยเพิ่งเห็นว่า
อืม
TikTok มีคนเอาไปลงแล้วก็โดนคอมเมนต์แบบนี้นี่แหละยืนยันว่าขายแบบนี้มานานแล้วและเป็นผลไม้นอกฤดูกาลมันออกลูกน้อยค่าขนส่งก็ต้องบวกขึ้นเป็นธรรมดาเป็นคำชี้แจงจากทางแม่ค้าคุณธิดาวันค่ะ
ความจริงแล้วก็คือมังคุดที่เรามาเนี่ยค่ะเป็นสินค้านอกฤดูนะคะ เติมมาจากหน้าตลาดเนี่ยกิโลละ300กว่าบาทคำนวณจากต้นทุนแล้วสามารถขายได้ในราคานี้ค่ะเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราคัดมา พิเศษเพราะว่า
เกรดเอมาเลย
ใช่คือไม่ถึง A ค่ะแต่ว่าก็คือเป็นสินค้าที่ข้างในทานได้เพราะว่า ด้านหน้าตลาดเนี่ยมีกิโลละ100กว่าบาทก็มีแต่เราจะไม่สามารถเอามาขายเพราะว่าข้างในมันจะแข็งแล้วก็เนื้อจะไม่อร่อยค่ะ
อ๋อไม่มีคุณภาพ
ค่ะใช่
อันนี้ของเรานี่ไปเอามาจากที่ไหน
ไปเอามาจากหน้าตลาดค่ะบางทีก็ไปเอาจากในเมือง
บางทีเรื่องราคาเนอะแพงไม่แพงมันอยู่ที่ความพึงพอใจ
ครับ
ระหว่างคนซื้อกับคนขายว่าตกลงกันได้ไหม
ครับ